สวัสดีจ้า ครัวบ้านๆบ้านท่งจ้า มื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอ รอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้า เห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเลยเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้า ได้ผักหวานมาพร้อมเนาะจ้า มัดละ 10 บาท 10 บาทเนาะจ้า อยู่ตลาด ก็สิแกงใส่ผักหวานพร้อม ราชินีของเฮาก็คือเห็ดเผาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผักหวานพร้อมแซ่บๆเนาะจ้าเนาะ เป็นหยังคือว่าราชินีเนาะจ้าเนาะ ปีนี้เห็ดเผาะแพงหลายจ้า กิโลละ 700 เนาะจ้าเนาะ ถ้วยนี้น้อยๆนี่ก็คือ 200 บาทจ้า บ่อยากพากเนาะจ้า ปีหนึ่งกินเทื่อเดียวก็พอจ้า <laughs> แพงปานนี้เนาะจ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้า อันดับแรกก็คือหน่อไม้เฮานี่ใส่กับใบยานางไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็สิมีเห็ดเผาะ มีผักอีตู่เนาะจ้า หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้า กับต้นหอม ตะไคร้เนาะจ้า แล้วก็พริกสดเนาะจ้า แล้วก็ข้าวเหนียวที่เฮาหม่าไว้เนาะจ้าเนาะ สิเอาไว้ถ้าตำเนาะจ้า อันดับแรกหนูก็สิมาตำข้าวเบือก่อนเนาะจ้า ก็เอาข้าวเหนียวของเฮาที่แช่น้ำไว้เมื่อกี้นี้รินน้ำออกเนาะจ้า แล้วก็นำมาตำให้มันแหลกๆก่อนเนาะจ้าเนาะ อันดับแรก จ้า ตำละเอียดแล้วเฮาก็ใส่พริกกับหอมแดงลงไปเลยจ้า โขลกต่อให้ละเอียดเลยเนาะจ้า จ้า ตำได้ประมาณนี้ก็พอเนาะจ้าเนาะ จ้า ผักหวานที่เฮาได้มาเฮาก็สิมาเด็ดแบบนี้เนาะจ้า เด็ดยอดออกเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิอ่อนๆเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้า ก็รูดใบแบบนี้เนาะจ้า จ้า อันดับต่อมาเฮาก็มาเริ่มเฮ็ดเลยเนาะจ้า ก็เทไอ้น้ำยานางกับหน่อไม้เฮาลงหม้อเลยเนาะจ้า แต่ตอนนี้บ่ทันได้ติดแก๊สเนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิใส่ข้าวเบือที่เฮาตำไว้ก่อนเนาะจ้า แก๊สบ่ทันได้ติดเนาะจ้า เฮาก็สิคนไปเรื่อยๆให้ละลายก่อนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าถ้าข้าวเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ มันก็สิติดหม้อเนาะจ้า สูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะจ้า จ้า ละลายแล้ว ตอนนี้เฮาก็ติดแก๊สได้เลยเนาะจ้าเนาะ หรือว่าผู้ใดใช้เตาถ่านก็ยกขึ้นเตาถ่านเลยเนาะจ้า แล้วก็อย่าลืมใส่ตะไคร้เนาะจ้า ตะไคร้ทุบๆของเฮาเนาะจ้า คนให้เข้ากันคือเก่าเลยเนาะจ้า หมั่นคนเรื่อยๆเนาะจ้า ถึงสิบ่ทันได้เดือดก็หมั่นคนเนาะจ้า เพราะว่าข้าวเฮานี่มันสิติดหม้อเนาะจ้า มันก็สิเป็นแบบกลิ่นข้าวไหม้หม้อเนาะจ้า ถ้ามันติดหม้อเนาะ จ้า หม้อเดือดแล้วจักหน่อยเฮาปรุงรสเลยเนาะจ้า เกลือจ้า น้ำปลาร้าเนาะจ้าเนาะ ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยคือเก่าจ้า แล้วก็ใส่พระเอกของเฮาลงไปเลยเนาะจ้า เห็ดเผาะจ้า น้ำปลานำน้อยนึงเนาะจ้า พอได้หอมกลิ่นน้ำปลาจ้า ต่อมาเฮาก็ใส่ลูกโดดจ้า ก็สิตบท้ายด้วยผักหวานเฮาเนาะจ้า เพราะว่าผักหวานมันก็สิสุกง่ายเนาะจ้าเนาะ เหนียวๆ ข้นๆ เป็นตาแซ่บเลยเนาะจ้า ต่อมาเฮาก็ใส่ผักหวานเฮาลงไปเลยจ้า ใส่แป๊บเดียวก็ยุบเนาะจ้า ผักหวาน ตอนแรกว่าสิแกงแต่ผักหวานเนาะจ้า กับเห็ดเผาะ คือสิโปมโพดเนาะจ้า ก็เลยได้หน่อไม้มาเพิ่มอีกน้อยนึงเนาะจ้าเนาะ แซ่บคือเก่าจ้า โอ้ย หอมกลิ่นผักหวานจ้าพี่น้อง ต่อมาก็ใส่ต้นหอมเลยเนาะจ้า แล้วก็ใบแมงลักจ้า คนอีกเทื่อนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า จักสิให้ชื่อว่าเมนูหยังดีเนาะจ้า ใส่ทั้งเห็ดเผาะ ใส่ทั้งหน่อไม้ แล้วก็ใส่ทั้งผักหวานเนาะจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า สำหรับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะของหนูเนาะจ้า ใส่ทั้งผักหวานแซ่บๆ จ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย ซุ่มตัดหญ้ากะจับเนาะจ้า ลาไปก่อนจ้า แซ่บๆ เนาะจ้า